แกเลยเหรอ
แกะเลย
เป็นคนแบบสนุกสนุก คนใจสนุกสนุก
ขอคนไม่เล่น
คนเป็นเลยเป็นคนรวย ใส่กระโปรง ดมไปนานๆก็นึกถึงเบอร์รี่เหมือนกัน น่ารัก
ดีน่ารักปะ
น่ารัก นี่เป็นของขวัญเอ้ยเป็น
ใช่ใช่
น้ำหอมขวดแรกในชีวิตนะ
เออรู้แหละรู้ว่าไม่เคยฉีดน้ำหอมก็เลยว่าเออเอาให้น้องมันหน่อย
แล้วก็
มันน่ารักมากเลยแก ฉันก็ใช้กลิ่นนี้เหมือนกัน
มันแก่ไงให้มันแบบ ที่ดูเป็นคนปกติอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปประกวดเหรอ ก็แกแบบ
ก็เห็นมีคนแบบต้องเก็บกล่องอะไร ไปเลยเหรอ
อืมหมดเลย เฮ้ยดื้อ
ต้องหมุนป้าเลยดึง อย่างนี้แหละ ก็คือถ้าไม่มีพี่ติ๊กเลยเนี่ยอยู่บ้านก็คือหมุนจนแบบ <laughs> หมุนจน2 ทุ่มนะ
เฮ้ยมันสวยมันสวยนะ
หอมมันก็หอมแหละ
หอมใช่ปะเฮ้ยเมื่อดีดีดีมันแบบชอบปะ
ไม่เป็นคนดมดมไม่เป็นไง
เนี่ย
น้ำหอมมันก็ต้องหอม
หอม หอมมันหอมแบบมันหอมแบบสะอาดอะ
หอมสกปรกเป็นไง
เป็นแบบตอนที่ไม่ใช้น้ำหอมอะให้น้องอ่านชื่อน้ำหอมหน่อยค่ะ
Jeanne Lanvin ค่ะ <laughs> แลนก็แปลว่าวิ่งแลนแปลว่าวิ่งค่ะแลนภาษาอีสาน
อีสาน
วินก็แปลว่าก็วิ่งค่ะแต่แบบเป็นคนเล่น
วิ่งก็คือวิ่งวิ่ง
เป็นวิ่งวิ่ง
พ่อมันคือลองแหวงแต่พี่ชื่อรุ่นอะชื่อรุ่นก็คืออ่านไม่ถูก
หอมมากยังไม่ได้ดม
ยังยัง
อันนี้ขอรีวิวในฐานะที่ไม่เคยใช้น้ำหอมมาก่อน
เอออันนี้
เหมือนอะไรอ่ะมันก็เหมือนน้ำหอมอ่ะ มันก็หอมหอม <laughs> มีคำใบ้ปะเหมือนอะไร
กลิ่นเหมือนแบบพวกตระกูลเบอร์รี่ปะเหมือนผลไม้แบบ เบอร์รี่หวานหวานแต่ก็เปรี้ยวๆอ่ะบลูเบอร์รี่ได้ปะ
เหนื่อยอะดมดมจนเหนื่อยอะ
บลูเบอร์รี่ได้ปะ
ไม่เหมือน ก็หวานหวาน มันไปกินหวานหวาน
ตอนเปิดเปรี้ยวปะตอนแรกอะมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวปะแต่บนตัวเตอร์อะไม่เปรี้ยวเท่าบนตัวพี่นะ
กลิ่นมันสดชื่นมันไม่ใช่หวานแบบ มันไม่ใช่หวานเลี่ยนอะใช่ไหมเคยมันจะมีหวานเลี่ยนเออ
เออมันใสๆปะ มันไม่ทึบ
มันดมได้เรื่อยๆอะมัน ไม่ฉุน
คือแบบอันเนี้ยคือแบบไม่ฉุน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือมันได้กลิ่นในระยะไกลนะ
อืม อืม
คือมันกลิ่นแบบ นึกถึงแบบคนสไตล์ไหน
คนนี้เป็นคนที่เป็นคนรวย ใส่กระโปรง ใส่ส้นสูงแต่แบบเป็นส้นสูงไม่ใช่ส้นแหลม
เออ detail ไม่ใช่ส้นสูงส้นเข็มอะ
เออเป็นส้นไม่ส้นเข็มเพราะว่าส้นเข็มมันเปรี้ยวไปนี่จะแบบ
เออ
ติดหวาน ทำงานออฟฟิศ เป็นนี่ก็คือเป็นหมอดู
ออกแล้วแบบ
ใช่มันดูแบบมันมีความเนี้ยบ
อืม
อืม มันหวานอ่ะ ถ้าเต็ม10ความหวานก็ได้ประมาณ
อืม
7ความเปรี้ยวก็ได้5ไล่ๆกันแต่แบบไม่ได้หวานเป็น10ไปเลย
อืม แล้วความแบบใสแบบ fresh
เฟส ให้เยอะให้คะแนนเยอะให้180คะแนน ก็หมดแล้วมั้งก็มันประมาณนี้แหละ
แล้วกลิ่นมันเปลี่ยนปะตอนแรกตอนที่ฉีดตอนแรกกับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงเออบอกความเปลี่ยนหน่อยดิคือบางคนนะเขาซื้อน้ำหอมไปใช่ปะอย่างเช่นแบบ ตอนแรกอะพี่อะจะไม่ชอบกลิ่นนี้เว้ย
อืม
จนใช้ไปหมดขวดหนึ่งแล้วเพิ่งแบบเออชอบว่ะอยากใช้อีกคือตอนแรกพี่ฉีดอะบนตัวพี่อะพี่จะรู้สึกแม่งเปรี้ยวมากกลิ่นเหมือนสับปะรดบนตัวพี่นะกลิ่นมันเหมือนสับปะรดมันมีความแบบหวานอมเปรี้ยวมีความฉ่ำๆใช่ปะฉ่ำแล้วก็
อืมอืม
fresh เว้ยคือในความรู้สึกพี่อะ ไม่ชอบ แต่มัน
ใช่กลิ่นพอ พอหมายถึงว่า ดมไปนานๆก็นึกถึงเบอร์รี่เหมือนกัน
อืม
จริงๆหมายถึงว่าแบบพวกเบอร์รี่
ใช่ไหม
พวกน้ำผลไม้รวมอ่ะ
เออแต่แบบเตอร์ไม่ได้นึกถึงกลิ่นกุหลาบหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นดอกกุหลาบ ปะ
ไม่กุหลาบหมายถึงว่าที่เคยไม่กุหลาบดอกจริงๆอ่ะคือไม่เคยดมน้ำหอมกลิ่นกุหลาบมานะหมายถึงว่าเคยดมดอกกุหลาบจริงๆมันจะกลิ่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
กลิ่นดอกกุหลาบมันจะผู้ใหญ่ในความรู้สึกเตอนะแต่นี้มันไม่ผู้ใหญ่มันเป็นวัยรุ่น
เออ เออแต่อันนี้ ช่วงอายุช่วงอายุ
ไม่วัยรุ่น วัยเรานี่แหละ
<laughs>
<laughs> จริงๆช่วง20-30อ่ะ
เออ
เออ20-30เกือบเกือบ30
ผู้ชายใช้ได้ปะ ถ้าแบบเป็นผู้ชายแบบแต่งตัวแบบ
ใช้ได้
ผู้ชายผู้ชายเลย
อืม มันต้องเป็นผู้ชายที่แต่งตัวนิดนึง
สะอาดสะอาดปะ
เออดูแบบดูแลตัวเอง ผู้ชายที่รู้จักแต่งตัวหมายถึงว่าแต่งตัว
เออ
ให้ดูดีอ่ะ
อืม
อืมใช่ เสื้อผ้าเรียบ
อืม
<laughs> เอาเสื้อทับในกางเกง ใส่ถุงเท้า ใส่กางเกงขายาว
เสื้อผ้าเรียบ เอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงใส่ถุงเท้า
รองเท้าแฟชั่นต้องแฟชั่นไม่ใช่รองเท้ากีฬา
เออ เออ
เออจะเป็นรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าหนังก็ได้
อืม
รองเท้าผ้าใบก็ได้แต่ก็ต้องแบบ เออนั่นแหละเป็นคนรู้จักแต่งตัว
เออ
เออ ชอบแต่งตัวเป็นคนแบบสนุกสนุก ปล่อยใจสนุกสนุก
ขอคนไม่เล่น
เอาคนไปเลย
<laughs> ขอคนแบบปล่อยใจ และชอบว่าโดยรวมคือถ้าแบบถ้าให้ซื้อใช้เองอะโดยที่แบบคนไม่ได้ให้อะเป็นกลิ่นที่แบบคนเปลี่ยนอะไรเงี้ยเมื่อยถ้าเป็นกลิ่นที่แบบคนไม่ได้ให้อะเตอร์จะแบบ
ถ้าชอบไหมชอบแต่คือด้วยความที่เราไม่เคยดมกลิ่นอื่น
อืม เออ
get feel ไปหมายถึงว่าถ้าเรามีตัวแบบที่เปรียบเทียบหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เอออันนี้ก็ถือว่าติดเป็นตัวเลือก candidate
อืม
ถ้าเปรียบ หมายถึงว่าถ้าไปดมที่ร้านอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะ มันเหมาะกับ คนแบบวัยรุ่น จริง
เน้นจังวะ
ๆเป็นแบบกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งมันไม่ได้หวานแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะ
เออ
เออมันเป็น ไลฟ์สไตล์ทั่วไป
ให้คะแนนหน่อยค่ะเต็ม10กลิ่นนี้ให้เท่าไหร่
เต็ม10อันนี้จากคนที่แบบว่าไม่ได้ดมน้ำหอมอะไรมากมาย
อืม
ก็คือน้ำหอมนี้ขวดแรกในชีวิต
อืม ก็บอกแล้วจะได้คิดถึงฉัน
มันให้คะแนนตามความเขาเรียกว่าอะไรอะเหมาะสมกับเราเนาะเพราะว่า
อืม
บางคนเขาอาจจะ ที่แบบ character อีกแบบหนึ่งเขาจะให้อาจจะให้0หรือแบบบางคนความ character ที่เหมาะแบบนี้ก็ให้10แต่สำหรับเราก็น่าจะให้8ไม่ถึงกับชอบมาก
เออ อืม เออ
แต่ก็ชอบไหม ชอบชอบจริงๆนะหมายถึงว่า
เออเออ
อย่างคนแบบเราอ่ะคนแบบแต่งตัว น่าจะชอบ
ใช้ได้
ใช่
ใช่พี่มีความรู้สึกว่ามันใช้ได้
แล้วก็เราแบบด้วยความเป็นสาวออฟฟิศเนาะ
อืม
ก็กลิ่นประมาณนี้แหละ
ปิดคลิปจ้าไปแล้วจ้าไปทำงาน
อืมด้วยทำ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมอไซโตะด้วยนะคะบ๊ายบาย
เออ เดี๋ยวไม่ชอบไม่ชอบ
ได้จ้า
บ๊ายบายจ้า